หน่วยศึกษานิเทศและวิทยาลัยการอาชีพไชยา ได้ดำเนินโครงการ นิเทศพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สร้างสรรค์นวัตกรรมในสถานศึกษา Excellence Center และ ซี วี เอ็ม ตามข้อตกลงพัฒนางาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยศึกษานิเทศก์ดุษฎีน้อยใจบุญ ศึกษานิเทศก์ไพรัตน์พรหมมา ศึกษานิเทศก์โสภิดาลิ้มวัฒนาพันธ์ หน่วยศึกษานิเทศ กิจกรรมที่หนึ่ง นิเทศสร้างความเข้าใจในการดำเนินการจัดการเรียนรู้ สร้างสรรค์นวัตกรรมในสถานศึกษา Excellence Center และ ซี วี เอ็ม สาขางาน เทคนิคซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ วิทยาลัยการอาชีพไชยา ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการณรงค์หวังอีน กิจกรรมที่สอง ประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาการจัดการเรียนรู้ สร้างสรรค์นวัตกรรม ในสถานศึกษา Excellence Center และ ซี วี เอ็ม การจัดกิจกรรม มุ่งเน้นการพัฒนาสมรรถนะ ในการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ ยึดโยงคุณวุฒิวิชาชีพ ให้ผู้เรียนเป็นผู้เรียนรู้ตามคุณลักษณะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีทักษะการปฏิบัติงานอาชีพ
ครับ สวัสดีครับ ก็กับผมนายฉลองศิริเพ็งครูจากวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองนะครับ ได้ความรู้ความเข้าใจนะครับในเรื่องของการจัดทำแผนในรูปแบบของ Project Based Learning แล้วก็ในรูปแบบต่างๆที่ ท่านวิทยากรนะครับจากหน่วยศึกษานิเทศได้ให้ความรู้กับพวกเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณทางหน่วยศึกษานิเทศเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมธนพงศ์มีหิรันครับ ครูวิทยาลัยเทคนิคโคกสำโรงนะในโครงการนะครับ ก็มีในหัวข้อของการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็การเขียนแผนฐานสมรรถนะนะฮะแล้วก็มีการนำการเขียนแผนแบบ Project Based Learning นะครับ มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนนะครับ เพื่อให้เด็กได้ฝึกตามฐานสมรรถนะ และตรงตามมาตรฐานอาชีพมากที่สุดครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมนายพัชวิทย์นวงศรีครูจากวิทยาลัยการอาชีพเบตง ความรู้ที่ได้ในครั้งนี้ก็คือการเรียนรู้ในการเขียนแผน เช่น การแบ่งหน่วย การเรียนรู้ การเขียนจุดประสงค์การเรียนรู้ การนำไปใช้ในการเรียนการสอนในชั้นเรียน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดทักษะในการคิดและกิจกรรมแบบ พี เจ บี แอล เพื่อให้ทันกับยุคสมัยศตวรรษการศึกษาที่ ยี่สิบเอ็ด
กิจกรรมที่ ส ม การนิเทศส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สร้างสรรค์นวัตกรรมในสถานศึกษา นิเทศแบบเยี่ยมชั้นเรียนในสถานศึกษา เพื่อติดตามผลการจัดการฝึกอบรม เพื่อพัฒนาสมรรถนะครู
ชื่อนายเดชวิชัยเชนลำนะครับ อยู่จังหวัดชลบุรีครับ ก็คือ อันนี้ผมมาเรียนการทำสีเบื้องต้น สาเหตุที่ผม มาเรียนคอร์สทำสีเบื้องต้นที่มหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือการทำงานจริงเนี่ยเขาจะไม่เน้นคุณภาพเท่าไหร่ ผมก็เลยจำเป็นต้องมาศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำงานเพื่อให้งานออกมามีคุณภาพครับ
สวัสดีครับ Hi, um, my name is เศรษฐาบุญกุลศักดิ์ I'm studying here at the วิทยาลัยสมุทรสารพัดช่างสมุทรปราการนะครับ The reason I am studying here because I uh, they have a lot of skill for learning and uh, experience from the professional professor here. Uh, very nice support from the private sector, and also we have uh, everything ready for every equipment. You see, uh, we have the lab color for for testing and the professional painting room. Everything here is really good and professional here, and I think it's really good to study here.
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิรภาพ ผาเทพครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนภูมิบุญเขตครับ
เอ่อวันนี้เราจะมาสาธิตการใช้เครื่อง spotter นะครับ อันนี้คือเครื่องกระทุ้งที่เราจะมาใช้ในการ ขึ้นรูป body นะครับ อันนี้คือเครื่อง spotter นะครับ ในการจะทำให้การขึ้นรูป body นะครับ ไฟ เบอร์หนึ่งคือตัวชิ้นงาน ไม่หนาครับ ส่วนเบอร์สี่คือตัว ชิ้นงานเหล็กหนาครับ อันนี้คือ timer ครับ ตัวจ่ายไฟครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ทำการเอาสายกาวประกอบกับตัว body ครับ นะ
อันอันนี้เรามา
timer เป็นเบอร์ห้านะครับ ต่อไปก็ทำการ เอาเครื่อง timer จี้กับ ตัว body ครับ อย่ากระทุ้งแรงนะครับ การ spotter ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
จากการดำเนินงาน ครูเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ และออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนสร้างสรรค์นวัตกรรม สร้างองค์ความรู้ สู่ผู้เรียนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง กิจกรรมที่ สี่ เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อคัดเลือก Best Practice ในการจัดกิจกรรม เป็นการถอดบทเรียนจากการประชุมปฏิบัติการในกิจกรรมที่ สอง เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้แชร์ประสบการณ์ องค์ความรู้ และแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ ส่งผลลัพธ์ต่อการพัฒนาผู้เรียน ครูได้นำเสนอการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรอาชีวศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยยึดโยงคุณวุฒิวิชาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะการปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับสถานการณ์จริงในการประกอบอาชีพ ตามตัวชี้วัดคุณภาพของสถานศึกษา Excellence และ ซี วี เอ็ม ผลลัพธ์จากการจัดกิจกรรม ครูได้เขียนแผนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ สอง ครูได้เผยแพร่นวัตกรรมผ่านสื่อเทคโนโลยี โดยสะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ผ่านบทความเรื่องเล่าสร้างพลัง สาม ครูประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการจัดทำทำเนียบรุ่น
ขอบพระคุณทางหน่วยศึกษานิเทศเป็นอย่างสูงครับที่ได้จัดโครงการดีๆให้กับครูอาชีวศึกษานะครับซึ่งโครงการนิเทศพัฒนาการจัดการเรียนรู้สร้างสรรค์นวัตกรรม ในสถานศึกษา CVM และ Excellence Center นะครับที่ทางวิทยาลัยการอาชีพไชยาในฐานะศูนย์ CVM ได้ร่วมกับหน่วยศึกษานิเทศจัดในวันนี้นั้นถือว่าเป็นโครงการที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับในยุคปัจจุบันเพราะว่า ครูเนี่ยถือเป็นทรัพยากรที่สำคัญนะครับตามนโยบายของ นโยบายและวิสัยทัศน์ของท่านเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาดร.ธนุวงศ์จินดานะครับที่ท่านได้ให้วิสัยทัศน์ไว้ในการพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาที่ว่าผลิตและพัฒนากำลังคนสมรรถนะสูงเพื่อการพัฒนาประเทศนะครับการที่เราจะพัฒนากำลังคนให้มีสมรรถนะสูงได้นั้นครูเราต้องมีองค์ความรู้นะครับที่ทันสมัยก้าวทันในยุคปัจจุบันซึ่งในโครงการนี้เนี่ยเราได้พัฒนานะครับครูในสาขาตัวถังและสีรถยนต์มามาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับพัฒนามาแล้ว สามสิบ คนนะครับปีนี้ ยี่สิบแปด คนนะครับซึ่งก็จะสามารถทำให้ครูได้นำองค์ความรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนนะครับจะทำให้นักเรียนได้มีสมรรถนะสูงตาม วิสัยทัศน์ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาต่อไปครับ
ค่ะค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการณรงค์หวังอีนนะคะ สิ่งที่ท่านได้กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะเป็นตัวตาท่านท่านได้ทำหน้าที่ในส่วนของ CVM นะคะตามมาตรฐานและตัวชี้วัดนะคะในการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาค่ะ ซึ่งก็จะไปตอบโจทย์ในส่วนของการพัฒนาการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อไปค่ะค่ะขอขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ